สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ BOEING หนึ่งหกแปดครับผมมาอยู่กับสล็อตค่าย PG ละกันเนาะมาอยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแอตแทกหรือเรียกอีกชื่อที่เขาเรียกกันก็สาวถ้ำพี่น้องมาเมื่อนี้ก็มาสองพันสี่เอาไปที่ bet ยี่สิบมือไวใจเร็วจริงๆเลยมาซื้อเลยแล้วกัน มา มาเบิ่งพี่น้องมันสิแตกบ่ที่นี่แตกบ่แตกก็อีกเรื่องหนึ่งมาอืมยี่สิบสองบาทอือหือโอ้อ้าวฮะมาหนึ่งแปดไอหนึ่งสองแปดมาถึงก็เจอเกลือเลยเอาก้อนเขียวมาแบบนี้หกร้อยสี่สิบแปดบาทรู้เรื่องรางวัลก้อนโตเป็นหนึ่งทีครับผมอืมหกสี่แปดครับผมอืมหืมหกสี่แปดนี่ออกงวดนี้หรือเปล่าครับเนี่ยงวดนี้บ่นออืมเกลือไปหนึ่งทีอือหือรางวัลรวมครับผมได้ไปเจ็ดร้อยครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทครับสร้างมะเขือเทศอืมแปดบาทครับรอบนี้อืมสวยครับผมอีกทีอืมมาอีกมาอีกเออมาอีกมาอีกอือหือก้อนโตไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหได้เท่าไหร่ครับอืมหกร้อยยี่สิบไม่เอาเรื่องจริงๆครับผมอืมมันไล่กาดอยู่เด้แบบนี้อืมมาโอ้โหเจ็ดสิบสองบาทมาซื้อไปเลยแล้วกันบุ้มก็ให้มามันลุ้นกันพี่น้อง ครั้งแรกยังไง เกลือไปหนึ่งที ครั้งที่สองยังไง เกลือไปสองที เอ้า เก้าสิบหกบาท ยัยตัวแสบมา ร้อยยี่สิบบาทเนาะ อืม ได้ไปสองร้อยห้าสิบหกบาท มาเคดอกนี้ เก้าสิบหกบาท อือ สิบมาอีกที อีกที บึ้มเขาให้ อือหือ สามร้อยยี่สิบสี่ อีกที อือ บ่มาวะ รางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห ได้ไปห้าร้อยแปดสิบบาท มาสิได้ทุนคืนบ่ มาเบิ่งกันครับผม อืม ยังครับ เหลือสามเทียสุดท้าย โอ้โห แปดร้อยเก้าสิบหกบาท อีกที อือหือ ร้อยสี่สิบสี่ มาอีกตัวเดียว มาไหม มาไหม มา ไม่มา ก็รางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม คือผมมาวะ โอ้ อืม รางวัลมีกะไปแล้ว อาจจะมีซุปเปอร์หรือเปล่านี่ นั่นมีซุปเปอร์จริงๆได้ไปพัน หนึ่งพันสี่สิบบาทพะซานมา เออ ร้อยแปดสิบ มา เหลืออีกครั้งสุดท้าย ส่งท้ายไหม ส่งท้ายไหม อือหือ ไม่ส่ง คิดใจร้ายเถอะวะ เอาก็ได้ไปสองพันห้าสิบหกบาทครับผม โอ้โห เอา เอาซ้ำนี่ละ มา อืม ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ช่องPALMChannelด้วยนะครับผม จะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับผม หรือจะติชมอะไรก็เม้นมาเลยนะครับผม ผมจะได้ปรับปรุงตัวให้นะครับ ขอบคุณครับ